สวัสดีครับทุกคนวันนี้พาไปชมบรรยากาศนะครับ ว่า พวกแม่ๆเขาทำอะไรกันอยู่นะครับ งานอดิเรกของพวกแม่ๆเขานะครับ
头家没，妈妈。
ดูนะครับเนี่ย
我当时个路那女的卡太太呢。
ดูนะครับ เออเด็กเกยจังเกยมาเด้อ
搞个的是嘛？
สวยบิเกยเลยจังเลย
是啊，个侬是啊，是他来是的。
啊个几个来讲个的？
他个个个个呢，要嘛
哎个几个年嘛，几几个年？
哎，拍汤了么？拍汤了么？老当了么？讲讲啊。
อ๋อ ดูนะครับเนี่ยเอาไปใช้ ตามนี้ครับเนี่ย เอาไปปักกับไอ้เสื้อผ้า กับไอ้พวกกระเป๋านะครับ นี่ครับวิธีการทำนะครับ
ทาเซียตะ
ดูนะครับ นี่นะครับ
我么
ต้องทำอย่างนี้ครับเนี่ย ต้องไล่เป็นไปเป็นทีละเม็ดนะครับเนี่ย ที่ปกติว่าเสียเกลือคือน่าเราแพ้หอหอในจีเอจีจี เอแพ้ท้องเกลือชีเลยชีเกลือน่าเรา
啊，搞个带了当当娘啊，
อ๋อรถรถดังดังเนี่ยเลย นี่นะครับเนี่ย ต้องใช้เวลานะครับ ถ้าอยากเจียวเมียสูงเลย อยู่สาเสียเยนะอยู่สาเสียหรอ
那你
那不爱买嘛呃，就讲会嘛的，几将爱，哎。
อันนี้บ้านเราโดนเลย
นี่นะครับกำลังเย็บผ้าอยู่นะครับ อ่ะก็เด็กเลยจ้ามาอือเถอะ
ก็อยู่เลยนะ
ฮะ
ข้าวอยู่อ่ะเจ๊อยู่แต่
อ๋อโยโย่แล้วกันล่ะ
อาลูเมลากูไม่ได้ยองอะไรด้
อ๋อลูเมล่าแล้วเกลือกันหรอ
มือยองอ่ะ
อืม โยโย่แล้วกว่ากูกูเมียล่ะจ้ะ
<laughs>
อ๋อ
ผ้าคือรถแท้ๆน่ะจะยองอะไร
กูกูเมียจีเนี่ยกูกูเมียจีโยโยโยอย่างเขาเนี่ย ดูนะครับปักผ้านะครับเนี่ย เอาไปปักกับเสื้อพวกเสื้อผ้านะครับของอาข่านะครับ เอาไปปักกับเอาไปปักแล้วเอาไปใช้กับเสื้อผ้ากับไอ้ พวกกระเป๋านะครับเนี่ย กว่าจะได้แต่ละผืนโอ้โหยากมากเลยครับเนี่ย
น้องว่าฉันต้องบินอะไรสิเลยเนี่ยนะเอง
อืม ดูนะครับ ตัวกูกูกูกันเนี่ยจีลามามามาจ้อยอ่ะเด้อ
ลาบ้ามาจอละไทยชิโมชิโม
<laughs> ดูนะครับเนี่ย พอปาดไปปาดมาไอ
อันนี้ 他说那个有有
เข็มทิ่มที่ <laughs> นิ้วโป้งนะครับเนี่ย ดูนะครับลามาจ้อยปอเมเย่ลามาเอ้จอปอยี่ถ่ายปองอ่ะเอ้ลามาแล้วลามา <laughs>
你地下把这个
อ่า อ่า
丢丢来摸摸的，
<laughs>
我
ดูนะครับเนี่ย อาเมียงไงเนี่ยกูสาแล้วก็เธอที่หง
喂，老爷，好结了，还好跑后提包吃火的那啥啦没？
อ๋อน่าเธอที่หงทำยังไงเนี่ยอยากว่า
อันนี้
เมียงไงกูว่า
阿面喏，五五三十，
他别干你。
เฮ้ยอยู่จีมาจีมาจีมาจี
有么么个那叫那你叫什叫那个的，
สุมจ่อ
嗯
อ๋อสุมจ่ออยากกูอยากงาเธอหรอ
嗯
ยงพักกูน่าหรอ
嗯，
นี่นะครับต้องใช้เวลาเป็นสองสามสัปดาห์เลยนะครับเนี่ยเนี่ยกว่าจะได้แต่ละผืนอย่างนี้นะครับเนี่ย แล้วเจ๊แล้วปูในบีฮอเนี่ย เธอเจ๊มึง
来啦，
อืม
哎，
นี่นะครับเนี่ย นี่ครับความยาวมันก็ยาวอยู่นะครับเนี่ยเนี่ย ต้องใช้เป็นสองสามสัปดาห์นะครับกว่าจะเสร็จ รูปร่างลักษณะประมาณนี้นะครับ ยกน้อยนี่จะสุนจอมาโอ้เมียงกายงอเมียงฮะ โอ้เมียงกายอ่ะ
做破口妈妈的。
啊，说话嘛，家里票后怕困难嘛不太，
อืม
怕困难就太，
ที่ลุ่มเพียงอย่างอะไรบ่有个条件นะบ่
哎呦，多他这还把我都进没了，
ดูนะครับความยาวของมันนะครับ
来羡慕。我感觉他我就一样哟，
ยาวมากเลยนะครับเนี่ยโอ้โห
我的，我刚家刚家，
น่าจะถึงหนึ่งวาน่าจะได้นะครับเนี่ย
我他我我就买个干净啊，
ยาวมากเลยครับก็เลยต้องใช้เวลานะครับ
我来呢，我干那些来来来来，我讲我来破。诶，他我来都他我我个腿卡他，个腿卡他，我说啊，
น่าเธอก็เธออยู่จังถาเดือไงแม่กูอะไรกูแม่นะเด้อ
我说啊。
呵呵，提提高修多外
อ๋
提前我在我是
的嘛，
อ
提前，你提前把它五台了。
提些古人不可能。
อ๋อ อ๋อ อันนี้คืองานอดิเรกนะครับของคน คนชรานะครับเนี่ยอันนี้อายุ
他个来鸟。
กี่ปีมั้ยอาเมียขบยามาอื่นเนาะอยู่
哎，你们啊，
อาโข อาโขหรอ น้อคงพันอยู่ไทยมั้ย
你听过啊？
อ๋อ อ๋อเงี้ยยี่เมียตัวมา
洗菜这个的啦，也菜嘛别俺个啦，
ฉีดเจ๊มาล่ะ
嗯，
นี่ครับเจ็ด
我都洗菜菜到边不。
เจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับเนี่ย ฉีดเจ๊แม่มแต่แต่ตัวมา ขวาเมีย อืมว่าง那他就叫那西安头就么就想哎。
是爱好
那你多阿面呢么啊？
那多
อ๋
你多嘛那么些
么？
อ
呢？
อ๋อ อ๋อ ดูนะครับเนี่ย นี้เป็นงานอดิเรกนะครับเนี่ย มีเบียเกินมาเนาะ
洗车车到边了喂。
อ๋ออยู่เลย ตอนนี้แม่อายุเจ็ดสิบแล้วนะครับเนี่ย
啊，后面先买的俺还挺穷啊呢。
อ๋อ ดูนะครับอือหือ
后面先啊，需要那些有
แม่นึกว่าตัวมาตัวน้ำว่างเอามา
我妈呀都。
อ๋อถ้าเกิดว่าไม่ใส่แว่นนี่คือมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับเออไม่ใช่มองไม่เห็นคือมองไม่ชัดนะครับก็เลยต้องสวมแว่นนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ
หมอมาจอโตมาก็เราเนาะแม่ในชีวิตมัน
อ๋อ
刚没么个看见啊？
นี่นะครับนี่ อาจีจังเลยกะเลยนะก็คือนะ
才能啥来行啊？
อ๋อ อ๋อสนุจะสภาจังเลยกะลาลูจังเลย
哦，都行呢，啥啥怕啥怕来讲啊？
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อตัวลองคนในสภาจังงานนะเธอน่ะหรอ
เธอเชื่อแน่ละยายาแน่ แน่แสงดองแน่สัง
อ๋อ อ๋ออ๋อเฮอหน้าเที่ยวจ่าเลยกะเลย
เธอเชื่อ
错啊，行啊行，嗯。
เชื่อ อ๋อหน้าที่ปพยาจ่ายแทงอ่ะหรอ
他康修呢在啥些？
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อ ดูนะครับเป็นงานอดิเรกนะครับเนี่ย น้าเมียขบยาเลยนะเนาะ
也在你边啊这。
เย่ที่นี่ ดูนะครับแม่แกอายุแปดสิบสองแล้วนะครับเนี่ย เป็นงานอดิเรกทั่วไปนะครับตอนเวลาอยู่บ้าน เวลาว่างนะครับเนี่ย ดูนะครับ ดูแต่ละขั้นตอนนะครับ กว่าจะออกมาเป็นเสื้อผ้าได้เราต้องใช้เวลานะครับอันนี้คือจะทำเส้นได้นะครับเนี่ย
啊牛，喂，
น่าสีเล่ลับพายเล่มาพลับพังตัวเกงอ่ะเธอหรอสีรอจียอมรอ
你呢？那是其他个那个长。
อ๋อ อยู่ในไหนอ่ะจีเนนาเลยกะ อ๋อ
明妈来了。
อ๋อ อ๋อ อ๋อตัวเจเนี่ยหรอ น่าสักข้าเที่ยวตัวจังเนี่ยน่านาเนี่ยน่าเฮ้ยท้อเออจีรอเอจ้าจ้าเออืม อ๋อจ้าจีเนี่ยนายกงอ่ะหรออ๋อ
啥怕啥怕那那个的，那那得排五中啊。
อืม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 
那是跑了我个咋个我老胖。
อ๋อ อืม ดูนะครับ กว่าจะได้เสื้อแต่ละตัวต้องใช้เวลาโอ้นานมากเลยนะครับเนี่ย
昨天嘛讲一个面都都来了。
อืม เครื่องยาในจุ่มแม่ชอ我记没记啊？ชอเมื่อแล่แล่แล้วจีเนี่ยกะกะจุ่มแม่เอ รอหนัวจ่าจ่าหือ
啊你个，
แล่ชอ 个แล่แล่个嘞แล่罗真真讲的
就将来呢。
嗯，来可多那，
真真จุ่มแม่讲เออเออ
还来都，
เออเออเงแม่เงแม่เงแม่
嗯，来讲呀，嗯。啊，吃了干啥没了？跳啊，都还
เออเออเออ เออโล
拖了啥？
อืม
嗯，啊没了。
อืม
啊，
อืม
你家门头头了，没喊我的。
อืม นี่นะครับ หมุนต้องหมุนต้องดูนะครับ พอเสร็จแล้วต้องม้วนไว้เป็นม้วนนะครับ เหมือนลูกบอลเลยนะครับเนี่ย กลมๆ
有啥就我要命。
อาเมียน้อยจ้าเธอเธอตรงอะไร
哦，啊河南来讲啊啦，河南。
面那也讲下面那啊，
เธอเธอทิ้งหัวเลย
头听话你你弄什么也讲讲啊，
อ๋อเนี่ยรุ่น
头头俺俩面啊了，
อ๋อเนี่ยรุ่นนี้นะครับเนี่ย
你看几年了？
ต้องใช้เวลาสองสามวันนะครับเนี่ยกว่าจะหมด
啊你，啊讲
呃，
นะครับเนี่ย
来你
你俺边来讲石头。
和干的来。
อ๋อ เธอเล่ละเพียงจริงอ่ะเนาะ
嗯。
อ๋อเธออยู่เธอเธอถึงเพียงอ่ะเนาะ
我听边那个，那怕那来讲啊是吧？
อ๋อ อ๋อ นี่นะครับเนี่ย ต้อง เต็มอันนี้ก่อนนะครับเนี่ย จะปั่นเส้นได้นะครับเนี่ย ดูนะครับ
这通我通。
个嘞。
ยูฟ้าเธอทำอะไร เธอจะทำกับหมอกา ฮะ
爸爸机票没了。 <laughs>
เดี๋ยวใช้ไม่ได้นะลูก อันนี้นะครับเนี่ย วิธีการเย็บผ้านะครับ ดูนะครับ เป็นงาน เขาเรียกว่าอะไรอะไอ้อะไรนะ งานเขาเรียกว่างานอะไรนะงานฝีมือหรือเปล่าลักษณะประมาณนี้นะครับเนี่ย
啊，你个手机没拍了破呢吗？
ต้องใช้ทักษะ ต้องใช้ฝีมือนะครับเนี่ย
嘛，我娘个来呢，他个手来呢，快点些，两个来破了，快点两个讲，
นี่ครับ
哎，快点，快点，快点，你我讲啊，
ยูฟ้า
啊讲你嘛拉破呢，个个过劲啊来，快破，别些，
เดี๋ยวโหมาตีเนอ
啊你别，啊你别些，啊你别些，
เดี๋ยวโหมาตีนะปล่อยวะปล่อยปล่อยเลยครับ
快快别，别。
ปล่อยเลย ให้หมอทำเลย
别些来嘛个太你牛，都比较都比较都撇在比较，
ดูนะครับเนี่ย กว่าจะเสร็จแต่ละขั้นตอนต้องใช้เวลานานนะครับเนี่ย
都撇在，都撇在牛，
ดูนะครับ
这个撇在呢比较，我搞包皮呢我来呢。
เธอเนี่ยยาเกลือกามาเธอสักข้อ
嗯嗯。
นี่ครับใช้เส้นได้อันนี้นะครับ
เออ都撇在呀，你都，嗯，都比较呀。
นี่นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ。